ถ้าฟังดูจากชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดของไทยเนี่ยเมื่อวานนี้ที่แถลง มันต้องชัดถึงขนาด เรียกร้องให้กัมพูชาแสดงความรับผิดชอบ
อืม
สอบสวนผู้กระทำด้วย ทหารหรือใครเป็นคนทำหรือใครเป็นคนสั่งการถูกไหม รวมถึง หยุดการขัดขวางการเก็บกู้
อืม
อ่านน้องอ่านดูเอา keyword สำคัญโดย
เนี่ยเอาท่อนเนี้ยค่ะ ท่อนเนี้ย
โดยหน่วยงานที่ชื่อว่า
ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ
ศูนย์
นี่คือประเทศไทยนะคะ
อืม อืม
ขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาหยุดขัดขวางการปฏิบัติภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิด
เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ นี่ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติขอประณามการกระทำดังกล่าวอย่างรุนแรง และขอแสดงการคัดค้านอย่างเด็ดขาดต่อการกระทำใดๆ ที่ถือเป็นการละเมิดพันธกรณีและบรรทัดฐานอนุสัญญา เรื่องออตตาวา โดยเฉพาะนี่ฮะ ในฐานะหน่วยงานหลักของประเทศไทยด้านการปฏิบัติทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติขอเรียกร้อง
ให้ราชอาณาจักรกัมพูชาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์
ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม
ดำเนินการสอบข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านและดำเนินมาตรการทางกฎหมาย
อืม
ต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
นี่
แล้วก็ให้ดำเนินมาตรการอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกในอนาคต
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะเรียกร้องให้ทางฝั่งกัมพูชาหยุดขัดขวาง การปฏิบัติภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดของฝ่ายไทย
อืม
แล้วก็ให้ให้ความร่วมมืออย่างจริงจังในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมเพื่อสร้างความเชื่อมั่นความปลอดภัยและความมั่นคงให้กับประชาชนของทั้งสองประเทศ
อืม
ตลอดจนเป็นการแสดงออกถึงความรับผิดชอบร่วมกันในฐานะรัฐภาคีของอนุสัญญาออตตาวา
เนี่ย ก็ก็สุภาพ แต่ข้อเรียกร้องจะเห็นเลย
หนึ่งคือประณามอย่างรุนแรง
ดูไหม เรียกร้องให้กัมพูชาแสดงรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม
ค่ะ
นี่ไง สอบสวน สอบสวน
สอบสวนข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านและให้ดำเนินมาตรการทางกฎหมาย กับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม อ่ะ อืม เหนื่อยนะการตามข่าวเรื่องนี้ อ่ะเดี๋ยวตามให้เองดูดีๆ สื่อกัมพูชามีบ้างยัง กัมพูชา อ่าเฟสนิวใช่ไหม คัมโบเดียทำเมยอะไรเนี่ยแล้วก็มีอะไรอีก เอ บี ซี อะไรเนี่ย
เอ บี ซี Cambodia
แล้วก็ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยดูมาให้ครบ อ่าเป็นยังไง ไม่รู้เขาบล็อกเราหรือเปล่านะ